สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพ และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในคลิปนี้นะคะครูจินตนาจะพานักเรียนทุกคนไปเล่นเกมภาษาไทยกันค่ะ ลองมาดูนะคะ เกมนี้นักเรียนจะชอบและทำคะแนนได้มากน้อยแค่ไหน ไปเล่นเกมภาษาไทยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเข้าสู่เกมภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาเลยนะคะ ข้อใดสะกดถูกต้อง รักเมืองไทย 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 ให้นักเรียนตอบเลยนะคะ อ้าวคำตอบคือข้อคอควาย ข้อต่อไปค่ะ ไก่จิกเด็กตายบน อ้าวให้นักเรียนเลือกนะคะกอไก่ขอไข่ คอควาย ตอบค่ะ อักษรกลางมี9ตัวกอไก่จอจานดอเด็กต่อเต่าบอใบไม้ปอปะออ่างดอชดาตอปะตักไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งข้อ3คำในข้อใดมีงองูน้อยที่สุด เงินก้นถุงขอไข่งงงวยคอควายงุนงง ตอบค่ะ เงินก้นถุงกอไก่นะคะ ข้อที่4คำใดมีความหมาย นอนปลุกให้ตื่นยาก กอไก่ขี้เกลือขอไข่ขี้เซาคอควายขี้เต่า ตอบค่ะ ตอบขี้เซานะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่5อ่านว่าอย่างไรคะ กับบวกจุดจุดจุด กับตันกับแก้มกับระเบิดตอบค่ะ กับระเบิด ข้อต่อไปติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านว่าอย่างไรคะ บวกกับ1มือหนึ่งมือขึ้นมืออ่อนตอบค่ะ มือหนึ่งอ้าวใครตอบได้เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่7คำใดใช้เวลาเขียนนานที่สุด กอไก่ก่อนขอไข่ก้อยคอควายก่อการขนส่งมวลชน ตอบ การขนส่งมวลชนข้อคอควายนะคะ ข้อที่8ข้อใดมีสระโอมากที่สุด ตอบค่ะ โกโรโกโส ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อใดมีสระไอไม้ม้วนน้อยที่สุด ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอ ไฟใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูตอบค่ะ จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู ข้อสุดท้ายคำใดตรงกับภาพ ติ๊กตอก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  ตอบค่ะ ระฆัง ใครตอบถูกคะ ได้คะแนนเท่าไหร่ ส่งมาให้ครูจินดูด้วยนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนเรามาดูเกมไทยคำภาษาไทย มาเล่นเกมอีกหนึ่งเกมนะคะ นักเรียนลองดูซินักเรียนจะทำได้ไหม เกมไทยคำภาษาไทย ช่องว่างระหว่างตัวหนังสือเรียกว่าอะไรคะ รีบตอบเลยค่ะ หมดเวลา ตอบว่าช่องไฟ ใครตอบถูกได้คะแนน1ค่ะ ต่อไป อ้าว มี4ช่อง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ภาษาไทยง่ายนิดเดียว ใครตอบได้ เติมคำลงในช่องว่างเลยนะคะ เขียนและส่งคุณครูค่ะ เย็นตาโฟ หมดเวลา อ่ะ ต่อไปนะคะ ในวงเล็บ 50 คูณ 2 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่ ถอดรหัสภาพเลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เหลือเวลา ตอบค่ะ 101 โอ้โห ข้อนี้ ใครตอบได้เก่งมากเลยค่ะ อ้าว ดูเลยนะคะ ดูรหัสภาพ อะไรเอ่ย มีตัวปลาและมีตัวที มีตัวไอ แล้วก็มีเครื่องหมายหารนะคะ อ่านว่า จุดจุดจุด ปาฏิหาริย์ ถ้าใครตอบถูกเก่งสุดๆเลยนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ภาษาอังกฤษ under one อ้าว เรามาถอดรหัสภาพ อะไรเอ่ย ตอบค่ะ ไต้หวัน เอ้า เราลองมาคิดกันใหม่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เอาถอดรหัสภาพใครได้ มีเติมคำในช่องว่าง ถอดรหัสภาพค่ะ มีหัวใจและมีตัวอะไรเอ่ย มีปลาปลาอะไรนะ ใจปลาซิว ต่อไปค่ะ กาแฟดำเย็นเรียกว่าอะไร โอ้ มีสองช่องให้เติมนะคะ นักเรียนเคยทานไหมเอ่ย ตอบค่ะ โอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยง ข้อต่อไปค่ะ มีหัวใจ มีขอนไม้ และอะไรเอ่ย แล้วก็มีสละ เรียกว่าอะไรคะ มีลำไส้ มีหัวใจ มีท่อนไม้ ตอบค่ะ ใจไม้ไส้ระกำ ใครตอบถูกคนนั้นเก่งค่ะ อ้าว ภาษาอังกฤษปนรูปภาพ อ้าว ถอดรหัสภาพกันใหม่นะ อะไรเอ่ย remember แล้วก็มีตัวปลา จำปาดอกไม้ชนิดหนึ่งสีเหลือง อ้าว point แล้วก็ n ถอดรหัสภาพค่ะ ภาษาไทยเราง่ายนิดเดียว ภาษาไทยเราง่าย ตอบเลยค่ะ ตอบว่าจุดจบนั่นเอง อ้าว ใครได้คะแนนเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนทำได้กี่คะแนนคะ เราถอดรหัสภาพเล่นเกมภาษาไทยกันไป 2 เกม สนุกสนาน นักเรียนอย่าลืมเขียนและอ่าน ภาษาไทยให้ถูกต้อง และเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ